สวัสดีค่ะ วันนี้หมอโอ๋จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าถอนฟันเจ็บไหมหมอโอ๋จะมาแชร์ในฐานะที่หมอโอ๋ถูกถอนฟันนะ หมอโอ๋เนี่ยจัดฟันนะคะถอนฟันสี่ซี่หลังเขี้ยว แล้วก็ผ่าฟันคุดสี่ซี่ รวมเป็นทั้งหมดแปดซี่ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ต้องจัดฟันแล้วถอนฟันและผ่าฟันคุดไม่ต้องกลัวค่ะหมอโอ๋ก็โดนมาเหมือนกัน ทีนี้หมอโอ๋จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเจ็บไหมคือหมอโอ๋อะค่ะตอนตอนที่ตัวเองเป็นคนไข้จัดฟันเนี่ยคุณหมอที่หมอโอ๋เขาจัดให้หมอโอ๋อะค่ะเขาติดเหล็กให้หมอโอ๋ก่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ คุณหมอเขาบอกว่าติดเหล็กก่อนเนี่ยจะทำให้ฟันมันขยับ แล้วเวลาคุณหมอโยกฟันนะคะฟันมันจะเหมือนพอมันขยับแล้วมันจะอ่อนกว่าคือนิ่มกว่าถอนง่ายกว่าเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะเจ็บหรือมีโอกาสที่จะเจ็บน้อยกว่า หมอโอ๋ไม่ได้เปรียบเทียบว่าเพราะหมอโอ๋ถอนตอนที่ ติดเหล็กแล้วแล้วถอนนะคะแล้วหมอก็รู้สึกว่ามันไม่เจ็บแต่หมอโอ๋ไม่ได้เปรียบเทียบว่า ก่อนถ้าถอนก่อนติดเหล็กเนี่ยจะเจ็บไหมนะหมอโอ๋คือฟันหมอโอ๋ทั้งสี่อะถอนหลังติดเหล็กหมดเลยแล้วหมอก็รู้สึกว่าไม่เจ็บทีนี้ถามว่าจะไม่เจ็บเลยไหมก็ไม่ใช่นะมันก็ตอนฉีดยาชาจะรู้สึกค่ะรู้สึกเหมือนฉีดวัคซีนนี่คือความรู้สึกของตัวเองนะรู้สึกเหมือนเราฉีดวัคซีนที่แขนอะแต่รู้ไหมว่าเข็มที่ฉีดที่แขนเนี่ยใหญ่ไซส์ใหญ่กว่าฉีดที่ปากนะเข็มที่ฉีดที่ปากเนี่ยไซส์เล็กมากเพราะฉะนั้นเวลาคุณหมอเดินยาค่ะก็เหมือนตอนเราฉีดวัคซีนมันเจ็บนิดเดียวหลังจากนั้นมันก็จะชา ทีนี้เวลาหลายๆคนชอบบอกว่าถอนฟันเจ็บมากเจ็บมากนั่นเป็นเพราะการพูดปากต่อปากมันเลยทำให้เราเกิดความกลัวค่ะแต่จริงๆหมอโอ๋เป็นทั้งหมอเป็นทั้งคนไข้อะหลังจากฉีดยาชาแล้วอะมันไม่ได้ถึงขั้นจะไม่รู้สึกเลยมันจะรู้สึกสะเทือน เหมือนเราบีบข้อมืออย่างเงี้ยค่ะบีบแล้วก็บิดมันจะสะเทือนแต่ไม่เจ็บ เพราะฉะนั้นพอคุณหมอใส่ยาชานะเวลาคุณหมอเขาโยกฟันนะคะมันจะยังรู้สึกสะเทือนค่ะแต่มันไม่จี๊ดดังนั้นการถอนฟันถามว่าเจ็บไหมหมอตอบขอยืนยันว่าไม่เจ็บค่ะ เพียงแต่รู้สึกบ้างว่าสะเทือนนะไม่มันตื้อๆไม่เจ็บจี๊ดแน่นอน หมอโอ๋เอาประสบการณ์การถอนฟันมาฝากเพื่อนๆน้องๆทั้งหลายว่าการถอนฟันไม่ได้น่ากลัวและไม่เจ็บอย่างที่คิดนะคะเพราะฉะนั้นหากใครต้องถอนฟันคือคนจัดฟันที่ต้องถอนฟันไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันไม่เจ็บจริงๆค่ะและยังไงหมอโอ๋จะเอาเคล็ดลับดีๆติดตามรับชมได้ที่รักฟันวันละหนึ่งนาทีบายหมอโอ๋ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ